มาดูท่านคณบดีเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เดี๋ยวนี้แม้กระทั่งงานศพก็ยังต้องมีประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนี่ถ้าเกิดให้เราไปเป็นประธานจุดบ้าง จะจุดอะไรกันก่อนดี บางที่ก็บอกต้องจุดธูปก่อนบางที่ก็บอกว่าต้องจุดเทียนก่อน แล้วพวกเราล่ะ เสียใจด้วยแค่คิดก็ผิดแล้วที่จริงแล้วจุดไม่ขีดก่อน เมื่อต่อหางกันแล้วเนี่ยเขาจะจอดรองเท้าเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้ เห็นไหมว่าสะอาดตาคราใดก็สะอาดใจครานั้นธรรมะอยู่ที่รองเท้าด้วยนะหาให้พบ ถ้าจัดระเบียบกายไม่ได้แล้วอย่าไปหวังเลยว่าเราจะจัดระเบียบใจกันได้ เพราะฉะนั้นเริ่มจาก ธรรมะพื้นฐานเล็กๆแบบนี้ก่อนจึงจะเข้าไปสู่ธรรมะชั้นสูงต่อไป
ผิดหวังอย่างแหงมันนอนตะแคงบ่ได้ เลยต้องนอนหงายเอามือขึ้นกาย
อันนี้เป็นความภาคภูมิใจของพระวิทยากรมาก คนเดี๋ยวนี้ นอนกันไม่ค่อยจะหลับมีโรคเครียดกันมากแต่พอมาฟังธรรมะวัดนี้แล้วนอนหลับเป็นสุขแบบนี้เอง นี่คือการสร้างเสน่ห์ลดเสนียดให้แก่ตนเอง คนที่อ่อนน้อมทั้งกายวาจาและใจนั้นไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามในสังคมนี้ ย่อมได้รับ ความเมตตา กรุณาจากคนรอบข้างเสมอ เพราะนั้นอ่อนน้อมแต่ไม่ใช่อ่อนแอ เข้มแข็ง แต่ไม่แข็งกระด้าง เมื่อถึงเวลารับประทานอาหารเราก็จะได้ แสดงออกถึงคุณธรรมในข้อที่ว่ารู้จักเอื้อเฟื้อแบ่งปัน สร้างสวรรค์ให้เกิดขึ้นในสังคมของเราทำอย่างไรจึงจะไม่ตักแต่เนื้อแล้วเหลือแต่น้ำให้เพื่อนที่อยู่ท้ายแถว โดยเฉพาะถ้าไม่ใช่สถาบันอุดมศึกษาแล้วเนี่ย ก็จะมีพ่อครูแม่ครูมาคอยดูแลในเวลารับประทานอาหาร ซึ่งก็เช่นเดียวกับของสถาบันเราที่มีพ่อครูแม่ครูมาคอยดูแลในเวลาให้อาหาร รับประทานอาหารเช่นเดียวกัน บางคนก็บ่นว่าโอโตลูปหยดไป8หยดแล้ว เมื่อไหร่จะได้ทานสักที เพราะต้องการให้เราได้ ฝึกความอดทนรอเป็นคอยเป็นนั่นแหละคือ ความเป็นพุทธบุตรที่แท้จริง เวลาไปตักอาหาร หรือไปล้างภาชนะเขาก็จะเดินเป็นแถวเป็นแนวเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้ ไม่เดินเป็นฝูงเหมือนบางค่าย คนโบราณเขาสอนว่าอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น หันฝึกความ เป็นผู้ให้บริการแบบนี้ให้ติดเป็นนิสัยไม่ว่าจะเป็น ทำงานที่สถานบริการใดก็ตามก็จะเป็นที่รักของหัวหน้างานหรือของ สถานประกอบการนั้นๆใครที่ชอบ กินแรงเพื่อน ชอบใช้กำลังแต่ไม่ชอบใช้ปัญญาก็ดูหน้าไอ้สองตัวนี้ไว้ เรียกว่ามือประกอบกิจจิตนมัสการพระธรรมน้อมกายวาจาใจเพื่อ บูชาคุณพระรัตนตรัยอันเป็นที่พึ่งสูงสุดของพวกเราชาวพุทธทั้งหลาย ในกิจกรรมที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการเจริญจิตตภาวนานั่นเองมีการเดินจงกรมก็คือการเดินอย่างมีสติ และการนั่งสมาธิ เป็นการนั่งสบายๆด้วยการมีสติเข้าไปกำหนดรู้ แต่ว่าบางคนก็มีท่านั่งที่แปลกประหลาด คือ เป็นห่วงอยู่อย่างเดียวนี่แหละ นี่คือกิจกรรมการออกกำลังกายแบบ สบายๆสไตล์โยคะ แม้จะไม่ได้ไปวิ่งหรือไปเต้นแอโรบิกก็ตามแต่ว่าการออกกำลังกายแบบนี้ก็ทำให้ ได้เหงื่อเหมือนกันแล้วก็เป็นการผ่อนคลาย ที่เราได้นั่งมานานด้วย ในกิจกรรมนันทนาการเช่นกิจกรรม แสงเทียนอาจจะดับได้แต่แสงธรรมะในใจนั้นอย่าให้มันดับ
ร้องไห้กับฉันระบายออกจากหัวใจ
นี่คือความกล้าหาญทางด้านจริยธรรมกล้าหาญแม้กระทั่งจะต้องออกมาพูดถึงเรื่องที่ไม่ดีเพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้แก่เพื่อนๆ อยู่กรดปลดทุกข์อยู่อย่างต่ำและกระทำอย่างสูง แม้จะอยู่ใต้ร่มไม้ก็สามารถที่จะหาความสงบวิเวกให้กับจิตใจของเราได้ แต่ในปัจจุบันไม่มีอันตรายมากมายไม่สามารถที่จะให้นอนกรดได้ ก็เลยต้องขึ้นมานอนเก็บกรดกันอยู่บนศาลาแบบนี้ แม้จะลำบากลำบน ในฤดูฝนแต่ก็ พุทธบุตรทุกคนก็มีความอดทนอยู่เสมอที่จะต่อสู้ กับธรรมชาติทั้งหลายที่เข้ามากระทบเป็นการวัดใจตัวเองว่าเราเป็นคนที่จะทนต่อความทุกข์ได้มากน้อยแค่ไหน ในกิจกรรมตอบปัญหาผ่ากิเลสไม่ว่าจะเป็นปัญหาธรรมะปัญหาชีวิตปัญหาความรักตอบกันแบบตรงประเด็น แต่ก็มีบางรุ่นบางค่ายที่ถามอะไรประหลาดประหลาดเสมอ โดยเฉพาะคำถามที่มักจะเจอเป็นประจำก็คือทำไมพระวิกรวัดนี้รูปหล่อทั้งนั้นเลย คนบ้าอะไรชอบพูดความจริงอยู่เรื่อย